One, two, three, four.
สวัสดีครับนานาทุกคนนะครับผม นานาผู้รักการตกปลาทั้งหลายนะครับ วันนี้ผมก็ จะมา ทำคลิป บอกเทคนิค ในการต่อสาย เอ็นของผมนะครับผมกับ เจ้า PE นะครับผม ว่าที่ผมใช้ต่อที่ผมใช้ตกปลาอยู่ <coughs> มันเป็นแบบต่อยังไงง่ายแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำให้ดูนะครับ นี่คือ สาย PE ที่เราเอาใส่ไว้ในตัวรอกนะครับ ที่เราลองไว้ในตัวรอก อันนี้ก็คือสาย PE ที่ไว้เล่นรองรอกนะครับผมส่วนนี้ N ที่จะต่อนะครับ วิธีการเรามาเริ่มกันเลย นี่นะครับ N วิธีการนะครับเอา N นะครับผม มางออย่างนี้เลยนะพับอย่างนี้นะ พับอย่างนี้นะครับ พับอย่างนี้เสร็จปุ๊บจับไว้ อย่างนี้นะ จับอย่างนี้นะครับเราเอา PE ของเราอ่ะสอดจากใต้ล่างขึ้นมา อย่างนี้ แล้วก็ดึงมันมายาวๆหน่อย ดึงมายาวๆนะครับ แล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะ แล้วเราก็จับมันไว้อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ม้วนเลย ม้วนทับไปอย่างนี้เลยนะ 1 2นี่2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20สัก20รอบก็ได้20รอบดีกว่าครับชัวร์พอ20รอบแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้ไหมครับพอ20รอบ อันนี้ที่มันอยู่ในห่วงแล้วนะนี่ อันเดียวนะ นี่นะครับ นี่นะครับพอ20รอบมันจะเป็นอย่างนี้นะ PE นี้จะมันจะต้องอยู่ใต้ห่วงถูกแล้วไหมครับ <coughs> พอ20รอบเสร็จปุ๊บ เราก็เอาปลายสายตรงนี้นะครับสอดเข้ารูอย่างนี้เลย สอดข้างบนนะ1แล้วก็ วนมาอย่างนี้นะครับช้าๆนี่ ให้มันค่อมสาย PE ไปด้วยแล้วก็มาอันนี้ที2อย่างนี้นะ แล้วก็3นี่ มันก็จะได้ลักษณะนี้นะครับสัก3รอบ มันก็จะได้ลักษณะนี้นะทุกคน ทีนี้เราก็ ค่อยๆดึงเราก็อันเนี้ยฝั่งนี้เราจับเอ็นคู่เลยนะค่อยๆดึงนะ ดึงดึงปุ๊บ นี่ พอเลี้ยงมันเลี้ยงตัวกันอย่างนี้แล้วนะ นี่มันเลี้ยงตัวอย่างนี้นะให้ปล่อยเส้นนี้ไว้ปล่อยเส้นนี้แล้วเราค่อยๆดึงเส้นนี้ นี่มันจะรูดมาอย่างนี้เลยทุกคน นี่ นี่ รูดมาอย่างนี้ นี่ แล้วมันจะเข้ามาเป็นอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ พอมันเข้ามาเป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับทุกคน ไอ้ตรงนี้เราก็ยังจับเอ็นคู่อยู่นะ แล้วเราก็ ดึงตรงเนี้ยให้แน่นเลยนะครับดึงให้แน่นที่สุดเลยนะ ดึงให้แน่นที่สุดเลยนะครับเนี่ย จำไว้นะครับต้องดึงให้แน่นนะครับถ้าเราดึงไม่แน่นนะครับเวลาปลากินแล้วมันดึงอ่ะมันสามารถหลุดได้นะ ก่อนตกเราก็ไอ้ก่อนที่เอาเอ็นงวนเข้าเราก็ดึงก่อน เราใส่ถุงมือหรือผ้าพันก็ได้จับเส้นเมนเนี่ย ดึงให้แน่นเลย พอเราดึงแน่นเสร็จเราก็ปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ดึงให้มันแน่นเลยนะครับทุกคนดึงให้มันแบบแน่น แต่ไม่ใช่ดึงจนมันแบบ แน่นจน <laughs> ไม่ต้องใช้ครีมดึงหรืออะไรนะเนี่ยดึงให้มันรู้สึกว่าเราดึงแน่นแล้วอ่ะ พอเราดึงแน่นแล้วใช่ไหมครับนี่เดี๋ยวมาดูเงื่อนมันจะเป็นอย่างนี้ นี่มันจะล็อกอยู่อย่างนี้เลยนะ แล้วเวลาปลากินอ่ะเวลาปลากินแล้วเราสู้กับปลามันจะดึงแน่นเข้าอีกยิ่งดึงยิ่งแน่นเข้าอีก ทีนี้เราก็มาตัดตรงนี้ แล้วก็ตัดชิดๆไปเลยนะนี่ ตัดแบบชิดๆไปเลย ตึ๊บ ข้างนี้เราก็ตัดชิดเหมือนกัน นี่ ตัดให้มันชิดๆไปเลยนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟลนนะ ผมไม่แนะนำให้ใช้ไฟลนนะครับเพราะว่ามันสั้นแล้วเวลาไฟลนเนี่ยมันก็ไปโดนเอ็นเส้นหลักเดี๋ยวมันจะเนี่ยก็ประมาณนี้ครับเนี่ย ดึง แน่น เนี่ย แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ เสร็จ เร็ว เร็วแล้วก็แข็งทนนะครับผมเนี่ย ไปดิ มันจะเก็บปลายเอ็นของเราไปด้วยเห็นปะ เนี่ย เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้มันอาจจะแบบทุกคนอาจจะดูว่าปมมันใหญ่หรืออะไร แน่นอนครับมันยังแบบว่ามือเราดึงแรงอ่ะไม่เป็นเราเจ็บอยู่แล้วแหละ และอย่างผมเอาเข้ามาใกล้กล้องด้วยมันก็เลยดูปมใหญ่นะครับแต่ไม่อะไรเขาเรียกว่าอะไรฮะ ไม่ติดไกด์แน่นอนครับ เนี่ยเป็นเงื่อนที่ผมใช้อยู่ประจำ โดนปลาไซส์ใหญ่ปลาไซส์ร้อยก็ไม่หลุดไม่ขาดนะครับนอกจากซะว่ามันดึงหมด spool หรือมันดึงเราปิดเบรกแน่นจริงๆอ่ะโอกาสขาดมันก็มีนะครับไม่ใช่ไม่ขาดนะครับ ผมเคยมาแล้วเนี่ยมันขาดตรงนี้ มันขาดตรงนี้เลยแต่อันเนี้ยยังหุ้มเอ็นอยู่แต่ตรงนี้มันขาดอะไรเงี้ยเพราะว่า ผมดันเบรกสู้เลยไงสู้จนมันวิ่งไม่ออกมันก็ดึงเป้งขาด นะครับก็เท่านี้นะครับผมเอาไปทำตามกันได้ นี่ ก็คลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอน ผูก stopper ด้วยเชือกไนลอนนะครับผมนี่ วันนี้ไปก่อนนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับเพราะว่าจะได้แบบมีคลิปอะไรดีๆเดี๋ยวจะได้เอามา บอกนะแบ่งปันความรู้กันได้นะครับผมนี่ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ